คนอื่นเขาออกไหม ไม่ออก คนอื่นไม่ออกครับ เจด้าออกครับ ไม่ได้แล้วต้องบอกว่า ใช่ โอ้ยคนอื่นก็ไม่ทำกันนะแบบนี้ครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานจะเป็นยังไงไม่อยากคุย
อะไรอะไรวะโอ้ยอุ้ยมันมันออกกันนะ เอาโดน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 โอ้ย
ครับไม่รู้อะไรครับ ครั้งแรกกับการ jigging นะโอ้โห
มากครับ เอาเลยครับสองเมตรอัพ
ไม่ใช่ปลายาวสองเมตรนะ
คลื่นครับ
สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับผมกับช่องเจด้าพ่อค้าปลากิมครับและวันนี้นะครับผมก็ได้ออกเดินทางมาหาอีกหนึ่งประสบการณ์ครับวันนี้มาที่ปากน้ำปานครับผมมากับ โอ้โหมาลงเรือกับสุดยอดฝีมือนะฮะในตำนานเลยครับลำนี้ ไม่ได้ถึงไม่ได้ลงมานานแล้วลำนี้นะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่านะครับ เจอฝูงปลานะครับฝูงฝูงใหญ่มากนะครับแต่เราไปเนี่ยไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่าอยู่ไหมแตง
อยู่ไปส่งมา
เอาพี่โป้งมา <laughs> แล้ววันนี้ผมก็มาพบกับนี่เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้ป๋าออสนี่นะครับผมนี่สุดยอดแห่งไตในตำนานโอ้โหที่ยัง ครองใจมิตรรักแฟนเพลงนักตกปลาหลายๆท่านนะครับผมที่รู้จักกันดีป๋าครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้ดูแล้วลมอาจจะเบาสักวันหนึ่งวันนี้ช่องมีช่องมีช่องให้ออกหน่อยหนึ่งก็เดี๋ยว
ถือว่าเป็นโอกาสเนอะโอ้ซึ่งปกตินี่ผมเช็คเมื่อวานนี่โอ้ แทบแย่
ก็ได้สักครึ่งวันเช้าอ่ะผมว่าโอเคอยู่
เออ ครึ่งวันเช้ายังโอเคเนาะ
ครับได้
โอเคยังไงก็ ฝากติดตามชมผลงานกันด้วยนะครับ ไงฝากด้วยนะครับป๋า โอเค
เดี๋ยวลองดูลองดูครับ
ไปครับลุยกันครับผม ครับตอนนี้ก็มาถึงหมายแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาดูกัน
ด้วยความทุลักทุเล
<laughs>
โอ้โห
ป๋าไปอาบน้ำที่ไหนมาครับเนี่ยป๋า แดดก็แรงทำไมตัวเปียกอะป๋า
ไปอาบอยู่ด้วยกันน่ะ โอ้โห
<laughs> โอ้
อาบด้วยกันน่ะ
โอ้โหถือว่าโอ้แย่เลยมีทั้งลมทั้งทั้งคลื่นแต่สู้ครับทีมนี้มาดูผลงานจะเป็นยังไง สวยอ่าถูกต้อง
ตั้งส่งไว้เฉยตั้งไว้เฉย
นะครับผมพี่วุฒิโตแล้วครับโอ้โหน้องใหม่ของทีมมาถึงแล้วอย่าอย่าอย่าล้างเปิดเบรกออดอีกนิดครับอ่าเปิดเบรกออดอีกนิดพอพอเวลาปลาวิ่งนะพี่พี่ไม่ต้องไปงัดฝืนอ่าถูกต้องแค่นั้น
ตั้งไว้เฉยครับยังยังงัดยังงัดครับยังงัด ส่งส่งอ่าส่งสายไปเลยครับ
อ่า
ส่งสายไปเลยครับอย่าไปงัด
อ่าโอเคเดินมานี่เดินมานี่เดินมาทางฝั่งนี้โอเค ครับ อ่าครับ
งัดอย่างอย่างงัดเด็ดขาด
เวลาปลาปลามันสวนไปเนี่ยพี่ไม่ต้องไปอืดดึงกลับ
ของของนักเกมขัดนี้
อ๋อครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละคันครับป๋าคันนู้นครับ
จ๋า
เอาแล้วครับโอ้โห ยังไงครับเนี่ยพี่วุฒิ
โอเคครับ
ตัวแรกรู้สึกไงครับตัวแรก
โอ้โหดีใจมากครับประสบการณ์ครั้งแรก
เออผมมีเทคนิคอย่างนึงนะพี่นะอย่าเพิ่งคุยเยอะให้ขมิบตูดและกั้นใจไว้ก่อนนะพี่นะ
โอเคแล้วขอเขาปิดตูดก่อน
ขมิบ ขมิบตูดและกั้นใจไว้พี่ไม่งั้นปลามันจะหลุดนะ เออ คือเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมพอลงไปปุ๊บมันตึกเดียวมันสวนมันสวนสายดิ้งผมเรียบร้อยเลยขาดเลย โอ้แย่มาแล้วครับพี่วุฒิตัวแรก ประสบการณ์ครั้งแรกกับการ jigging ฮะ
เริ่มตกน้ำดีแล้วครับ
เออเขาบอกว่าปลาตัวแรกต้องโดดน้ำนะพี่วุฒิ
ใจเย็นครับพี่
<laughs> ป๋า กฎคนที่ได้ปลาตัวแรกเรือลำนี้ต้องทำไงป๋า
เออนั่งอยู่ท้ายเรือ
ต้องขี้ท้ายเรือโชว์ด้วยครับ โอเคครับ หวานได้หวานไม่ต้องรีบนะครับพี่วุฒิพอดึงปุ๊บอย่าล้างปล่อยให้มันวิ่งไปนะครับ
ต้องงัดเลยเวลาปลาวิ่งเข้าไปก่อน
ครับ อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับพี่ อ่าพอหยุดปั๊บเราก็ยกคันสวนกอกลับเข้ามาแค่นั้นครับ เมื่อคืนผมบอกว่าไงพี่
อย่าโม้อย่าโม้
เวลา เวลาคนใหม่ๆลงเรือปั๊บมันมักจะหมานใช่ไหม <laughs>
โป้งอย่าโม้มากโป้ง
เอ๊เป็นไงเป็นไงโป้งโป้งเป็นไง
ของป่าแล้วกัดแล้วครับ
ได้ยินหรือยัง ป๋าปกติปลาตัวแรกป๋าจะเกี่ยวกี่ทีนะ แปดที <laughs> กอกอสายขึ้นมา ชึบ หนึ่งอ่ะหนึ่งอ่ะแปดทีแปดที
แล้ว
บอกถ้าทีที่แปดไม่เกี่ยวแล้วจะกระแทกให้หลุด <laughs> ลงเข้ามา ชึบเรียบร้อยโอ้โห
เออ สอง
ทีที่สอง <laughs> สอง ไอ้เจ้าเซฟก็ดันเสือกมาแกล้งอีกเนี่ย ตัดสายทิ้งแม่งเลย
เย้
เรียบร้อยโอ้โห เยี่ยวเหนียวเลยทีเดียวครับที่ตัวแรกเป็นไง ครับโอ้โหตัวนี้ปลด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 เลยครับกำลัง
ครับผม
ยังไงยังไงตัวแรกเนี่ย
โอเคครับพี่จากประสบการณ์ครั้งแรก
ครั้งแรกกับการ jigging
อ่ะสนุกมากครับแล้วก็ขอบคุณพี่เจมากสำหรับประสบการณ์ครั้งใหม่
โอ้โหเป็นไงฮะ ผมก็สอนมั่วๆไปงั้นละพี่
ครับผม
นะผมก็พูดไปมั่วๆ
เห็นผลครับเห็นผลครับ
<laughs> ไปสู้ต่อไปพี่ลุยเอาอีกเยอะๆนะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับพี่ครับ
นะเอาเอาไปเดินใหม่ดิแสดงว่าเมื่อกี้ไม่ได้เดิน
กลับไม่เป็นไรโอเคครับโอ้แตงโดนแล้วครับวุ่นวายครับโดนแล้วสองคันติดเลย
อ๋อ นะครับ
โอ้โห สองคันติด
อุ้ยใหญ่เหี้ยเอาตกลงปลาหรือปลาหรืออะไร
ปลาขึ้นแล้วพี่ปลาหรือเหี้ย
อ่า
โอ้ตกปลา
ตกลงไงตกลงไง
เอาไง
เกี่ยวเกี่ยวค้อนหัวก็ได้เดี๋ยวจูงกันไหมมาเลยเดี๋ยวเกี่ยวฮะมามาแตงมาแตงเล่นไปแตงเดินไปท้ายนี้ใช่ไหมครับ ที่อะไรนะปลาอะไรใหญ่เหี้ย ได้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอ้โหปากดีจริงๆ
อีกแล้วครับ
<laughs> วานวาน
ครับผม มาแล้วครับโอ้ย น้ำเช้า
ระวังนะครับระวังระวังด้วยนะครับ
ครับ โอ้โห มาแล้วนี่ป้าออสโป้งโป้งโป้งยังไงนะโป้งไงนะ
ชิวๆพี่
โอ้โห ปแตงโดนก่อนตั้งนานทำไมไม่เอาขึ้นทีวะ
ลีลาเยอะไง
เออแล้ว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 นิมนต์พระมาหน้าหน้าเรือนี่ได้ยังไง
สายบุญครับยังไม่ได้
สายบุญนะโอ้มาแล้วแตงโดนก่อนเขานา
เทล่าแท้ปะวะ
เออ เอาละครับโอ้โหมัวแต่หวานอยู่นั่นแหละเอาเร็วปลามันเป็นปลากอง อัดเลย เห็นใจคนไม่ได้ปลาบ้าง <laughs> โอ้ ผมนี่นะนี่ไม่ได้ปลาเนี่ยหมาแล้วโอ้โหปลาผมแล้วไปใจเย็นแตงจูงไว้จูงไว้จูงไว้ ชากเรียบร้อยมาแล้วครับ โดนอีกแล้วครับพี่พุทธตัวที่สองมาแล้ว มันสวนแล้วที่ก่อน ระวังไปจักนะระวังไปจักเดี๋ยวมาฝั่งนี้นะครับเยี่ยมมาก ตักไปนั่งเฉย ครับพี่วุฒิโอ้ยทำไมมันหล่อขนาดนี้เนี่ยมือใหม่ๆ ลูกศิษย์ใครเนี่ย
ติดจานเจด้าครับ
เอ้ย
เอ้ ย
อาจารย์ได้กี่ตัวแล้ว
อาจารย์ก็ต้องปล่อย
ยังไม่ได้ ค่อยเล่นไปครับค่อยเล่นไป ต้องรีบไม่ต้องรีบ เยอะมาแล้ว ยังไงเนี่ยกี่ตัวแล้วเนี่ย
ครับ สองแล้วครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อย
เอ่อ มันโอเคมากครับ <laughs> ฮะ
<laughs> โอ้โหนี่ จะหมาหน้าดูเลยนะครับเนี่ย
ครับ อันนี้ให้รอบเบสครับรอบเบส
ได้อาจารย์ดีเปล่า
อาจารย์ดีครับผม
และอาจารย์ได้กี่ตัว
ยังไม่ได้ครับ
<laughs> ยังมีหน้าจะคุยอีกแล้วเนี่ยผมเนี่ย โอเคนะเอาเยอะๆนะครับ
ครับ ครับผม
เอ่อมันจะทำให้หลงไหลกับการจิกแหละพอหลงไหลแล้วสักพักมันจะไม่แดก
ครับ
คามือ
ฝากฝากด้วยนะ
คามือ
ฝากตกเบื่อคนอื่นด้วยครับ
โอ้ยโอ้โหกี่ตัวแล้วเนี่ยกี่ตัว
ครับ
สามใครโอ้โหลูกศิษย์ใครเนี่ย
อาจารย์เจด้าครับ
อาจารย์โดนยัง
ยัง เรือเรือนั่งเลยว่ะ
พอละ
โดน
พอละ
โดน
เอ้าโดนโดนด้วย
โดน
โอ้ย โดนทั้งคู่แล้วครับ
โดนครับ
นิ่มๆนะครับนิ่มๆกำลังเก็บสายอยู่ครับ
โดนครับโดนครับโดนครับ โดนครับโดนครับโอ้ยอาจารย์ก็โดนศิษย์ก็โดนเฮ้ย
มันโดนแล้ว เออผมผมเลี้ยงเรืออยู่นะไม่เกี่ยว
แจ๋วแล้วกูก็ตัดมาอีกรอบ
ครับ โอ้ย จานเจครับจานเจ ดังแล้วโก เสียงดังได้แล้ว ตีใหญ่ ใหญ่จังเลยเซฟ
โอ้
เฮ้ยเซฟอยู่หรือเปล่า
โอ้ยวิ่งไม่หยุดเว้ย
โอ้ยเซฟอยู่ไหม
โอ้ย เอาให้ครบเอาให้ครบเดี๋ยวรอบหน้าเอาให้โฉม
มาครับป๋า โอ้โห
โอ้ย
ย
โอ้ยใครนะเอามาเอามาไว้ใกล้ๆเสียวด้วย
เออเออ้
เฮ ย
เออเออ
เรียบร้อยนะครับเปิดหน้าลอกลูกหนึ่ง
สวยงามตามท้องเรื่องครับผมนี่โดนมาแล้วครับโอ้โหย อือหือ โอ้โหขอบคุณมากครับป๋าขอมือหน่อยครับป๋า โอ้ใหญ่ โอ้โหเดี๋ยว tag team มาลูกศิษย์ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ลูกศิษย์มาลูกศิษย์มาเอ้ยช่อนช่อน เออเฮ้ย ต่อยาวๆเลยครับทริปนี้
ไม่หยุดไม่หยุด
เฮ้ยเสียงดังแล้วกูนั่งเงียบมาตั้งนาน
เออคนอื่นเอาขึ้นครับเดี๋ยวผมเอาเรือตามมา เพราะปลาเล็กๆเขาตกไม่เป็นด้วย
ใช่ใช่ใช่แม่ผมเทรนมาดีไงผมบอกเอาปลาใหญ่ๆตัวเล็กสลัดทิ้ง แต่เมื่อกี้ผมได้ปลาอะไรนะ หย่อนนะครับให้ตึงไว้
ต่อให้เร็วแล้วนะครับผมหย่อน
อ่าเร็วอีกนิดนึงให้ตึงไว้อ่า
ให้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 คันนี้แอคไว้อะครับ
อ่าตั้งไว้งั้นละไม่เป็นไรครับ เฮ้ย <laughs>
เอาละเอาละเริ่มละ
เอาละไม่รู้จะอาจารย์ไหนแล้วเว้ย <laughs> อย่าให้หย่อนไว้ครับ
เริ่มไปแล้วให้เร็วๆเลยครับอย่าให้หย่อน
เร็วจีเลยจีไปจีไป
อย่าให้หย่อนครับ
จีไปจีไป เออ
ใกล้ละใกล้ละ
อย่าให้หย่อน
โอ้ยอยู่ไหนวะโอเคครับป๋า
เป็นหวานก็แล้ว
โอเคชิบหายแล้วหลังวานบูด้า <laughs> เอ่อกอสายเก็บเวลาเก็บไม่ต้องกระตุกโอเคช้าๆขึ้นมาไม่เป็นไรครับนั่นแหละถูกต้องครับกอตามนั่นแหละกอก่อนกอก่อนอ่อนคันลงมานะกอสายก่อนกอสายปื้มไม่ค่อยอ่อนคันนั่นแหละถูกต้อง
มาแล้ว
มาแล้วซีซีซีติดท้องครับท่าน
โอ้ย
ครับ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 
โอ้มีหน้า
เอ้ยวิ่งจังปะโถเอ้ยหลอกกันได้นะเนี่ยโอ้โห
ถือว่าหนึ่งแต้มครับถือว่าหนึ่งแต้ม
มา ไอ้ติดท้องติดหลังก็นับหนึ่งนะตายแล้ว <laughs> ฝีมือไหมล่ะตกปลาตายเลยอ่ะ <laughs> เปิดหน้ารอกครับโอเคเอาขอมืออีกทีเบิร์ดเอ้ยมาแล้วโอเค
โอเคครับ
โอเคโอ้โหโอ้โหยังรอเลยโดนแล้วครับไม่รู้อะไรครับวิ่งครับโดนครับ
ตัวที่ตัวที่เซฟขาดเมื่อกี้เปล่า
ใหญ่ด้วยครับโอ้ยมาครับมาดูกันโอ้ยออกไปนู่นแล้วมาดูกันครับโอ้ยมาไอ้เหี้ยเอ
อะไรอะไรวะโอ้ย้โอ้ยมันมันออกกันนะ
ย โอ้โหผมไกลไปผมมันหัก
โอ้
อ๋อขันหัก
พอฟาดปึ้งเมื่อกี้มันขึ้นนี่โอ้โห
เลยพันเลยโอ้โห
โอ้
แม่งวิ่ง
จะบ้าตายอ่ะ
โอ้โหวิ่งแบบโอ้
โอ้โห
ยมันเป็นยังไงเหรอครับ
พอมันด้วยความผมว่ามันน่าจะใหญ่อะนะพอวัดปึ้งแล้วหน้ารอกมันเปิดอัตโนมัติสายมันไม่ได้เข้า
อ่า
roller
อ๋อ
พอสายไม่เข้า roller ปุ๊บเนี่ยหน้ารอกมันเปิดมันก็ทำให้มันฟาดวันนี้ปลายไกด์หักครับ
โอ
พอปลาย้ไกด์หักก็เรียบร้อยเลยตอนนี้มันคงพันอ่ะเนาะ
ผมว่าตัวนี้ต้องมียี่สิบอัพ
อ่ะผมว่ายี่สิบเอ็ด
เอาที่เหลือเก็บเดี๋ยวเดี๋ย้ว
เว ย
ไปไปช่วยมันเอาเหยื่อเหยื่อนะเจจับหน่อยแล้ว
มาอีกแล้วเว้ยเซฟขึ้นมาบ่ายเซฟมาบ่ายของใหญ่ของใหญ่
โอ้ ตกให้โป้งดูโป้ง แตงบอกตกให้โป้งดู
นี่นี่
<laughs>
เซฟดูให้หน่อย
เอ้ยเขามาว่ะ โป้งโป้งดูดิศึกษานิดนึงดิ
โป้งโป้งโป้งดู
ศึกษานิดนึงว่าเขาทำยังไงเซฟก็ทำยังไง เนี่ยเนี่ยเขาตกปลาเอาไปกินไม่ได้ไปเลี้ยง
นี่นี่
เนี่ยเขาตกเอาไปกินเออไม่ตกไปต้องไปเลี้ยงสี่ห้าเดือนกว่าจะได้กินทุกคนนั้นนะครับดูดิครับ หันหน้ามาหน่อยดิ หันหน้ามาหน่อยดิ โอ้โห ตกปลานี่ก็ต้องตกอย่างนี้ตกตัวใหญ่อันนี้ก็ตกปลาแต่โอ้โหมาเลี้ยงสี่ห้าเดือนกว่าจะได้กินโอ้ดู ลนเลยลนเลยดูนี่ลนเลยนะลนตาก็ชำเลืองมองนะไม่กล้าไม่กล้ามองแต่ดูไปเลยศึกษาเขาไม่เป็นไรไม่มีใครก็ว่าหรอก
ดูและจำและทำไปใช้
อ่านี่นี่นี่ เนี่ยเดี๋ยวเอาก็ต้องอย่างนี้ เนี่ยตกปลาไปกินนะครับโอ้
เป็นไงบ้างครับพี่วุฒิวันนี้
ครับ วันนี้ผลงานดีครับผม
ครับเรียนรู้ไวครับผม
ครับผม ก็ขอบคุณอาจารย์เจครับผม
ดี
ช่วยสอน step อยู่ข้างๆครับผม
แล้วอาจารย์กี่ตัว
อาจารย์หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
อาจารย์ขาดเยอะครับ
โอ้
อาจารย์ขาดเยอะปลาใหญ่ด้วย
โอ้ยหลุด หลุดขาดห้าตัวโอ้หลุดขาดด้วยคันหักด้วยแย่เลย
ฮะ
ทริปหน้าชุมพร
ครับผม
โอเค
คร
เทันี้ไม่ต้องเทแล้วนะ
บ ครับผมไปแฮวแล้วครับ
โอเคสวัสดีครับป๋าวันนี้เป็นไงบ้าง
อ้าวโอ้โห วันนี้ก็ตั้งแต่เช้าเลยครับสองเมตรอัพ
เนาะโอ้โหสองเมตร
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่ปลายาวสองเมตรนะ
ไม่เอาคลื่นครับ ในหูนี่เค็มกันทุกคนนะ
<laughs>
มีแต่เกลือ
โอ้แต่ผลงานก็ถือว่าออกมาได้ดีเลยนะครับป๋า
โอเคโอเคครับถ้าถ้าคลื่นลมดีกว่านี้หน่อยก็นะ
น่าจะสนุกกว่านี้
ใช่เสียดายหลุดขาดเยอะไปหน่อย
สุดยอดมากๆเลยครับผมป๋าเผื่อมีใครอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาลองกับเรือป๋าทำไงดีเนี่ย
ก็โทรติดต่อได้เลยครับ
เบอร์อะไรดีครับ
ศูนย์แปดหก ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าห้า
โอ้เราอยากจะดูผลงานตามผลงานได้ที่ไหนบ้างครับ
โทรมาเลย ก็เข้า เฟซบุ๊ก ได้ฮะเอ่อชื่อพิมพ์ชื่อตรงๆนะครับธีระ แล้วก็ผู้ผาสุข
โอเคเป็นภาษาไทยนะครับผม
เป็นภาษาไทยเลยครับ
โอเคครับยังไงก็คลิปนี้ต้องขอขอบคุณป๋ามากๆนะครับผมครับ
ได้ขอบคุณมาร่วมสนุกกัน
ครับผมขอบคุณมากคร
ครับ ครัับสวัสดีครับ
บ
ฟาด
แตงแตงแตง
คันข้าง
เรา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 อย่าคุยกันดังนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวงานนี้งานนี้งานนี้เราเราจะถล่มใครดี ไม่ยังไงเขาไปยังไงไหนพูดให้ฟังหน่อยดิ
โอ้โหอ่อนซ้ำอ่อนซ้อน
ดูดูไม่เจิดเลย
มาของแล้ว
เขาเขาเขาได้ปลาอะไรนะคนอื่น
ปลาเลี้ยงปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยงใช่ไหม
คนอื่นเอาปลากิน
คนคนอื่นก็ตกไปแล้วกินได้เลยไงคนอื่นก็ตกไปเนี่ยไปกินได้เลย
โป้งเขายังไงครับ
นู่น พวกเขาคือตกไปแล้วต้องไปเลี้ยงสักสี่ห้าเดือนมันถึงจะกินได้
ไม่เขาตกเชิงอนุรักษ์ครับป๋า
อ๋อ คือว่าประประมาณปลาสวยงามอ่ะ
เอาไปเลี้ยงต่อ
โอ้ยจริงๆวันนี้ผมก็รอดูปลาไต่ แต่ไต่ไม่ได้สักตัวเลย
ไม่ไม่ไม่ได้เดี๋ยวว่ากลัวจะเกินหน้าลูกค้าไง
นะ โอ้ อ่า
เออ โป้งค้ำคออยู่อ่ะ
เดี๋ยวยกโทษให้ครับ
นะเดี๋ยว โอเคส่วนแตงวันนี้ก็ได้ได้ได้ดีอยู่นะ
โอ้โห
ครับ
โอ้เป็นไงเดี๋ยวทริปหน้าไปกันนะแตงนะจองเรือพี่ใหม่นะเอาแบบนี้นะเอาแบบทริปไฟไหม้แบบนี้นะ
ไปไหน โอ้โห
ที่ไปบ้าง
เมื่อยแล้วเกินเอาแบบธรรมดามั้งได้ไหม
โอเค
ไปครับ
ครับ
ว่าไงเซฟ
โอ้
วันนี้ช่วงเช้าเรานี่เราเราเงียบกริบเลยนะ
เงียบมาก
เดี๋ยวส่งเสื้อตามมาด้วยครับ
นั่งเงียบอยู่คนเดียวเลย แต่ช่วงบ่ายนี่มามาเก็บปลากองปลาเก๋าอะไรพวกนี้นี่นี่ถือว่าได้ได้อยู่นะ
L L ครับ L ครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มี trophy อยู่นี่หลุดขาดเพียบเลยเราอ่ะ
ใหญ่ๆปลาใหญ่หลุดไปน่าจะเป็นช่อนไซส์ถังแก๊ส
นะโอ้โหปลาใหญ่ๆเยอะเลย
มันมีแก๊สแก๊สต้มกับแก๊ส
โอเคเดี๋ยวทริปหน้าแก้ตัวกันใหม่เซฟ
แก้ตัวใหม่ครับแก้ตัวใหม่
โอเค
อาจจะไปแก๊สกระป๋องนั้นเป็น
อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ
ครับ ร้านกูใช้เจมอนนะครับ เสียงอ่อยๆครับเหนื่อยครับ ได้แต่ปลาจิ๋วๆครับ
ครับขอขอบคุณร้าน
หมูปลาร้าสายซิ่งครับ ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ตลาดนัด บี เจ Night Market ครับ
โอเคมีโอกาสไปเยี่ยมชมไปแวะชิมกันได้นะครับ
ครับ
ครับแล้วต้องขอขอบคุณครับผม เอฟ ซี Monster ครับ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ไคโดครับ
ดันเสานิด
เจดี Jigging ของดีต้องมีไว้ใช้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ชุมพรชุมพรไปบายบาย
ข้างเอาลงเลย